พี่น้องวิทันตสาสมาธิทุกท่านครับ วันนี้ เราได้รู้จักกันจากการแนะนำตัว จากการพูดคุยจากการเล่าประสบการณ์ให้แก่กันและกัน เราได้ เห็นวิธีการเรียนรู้ของเพื่อนนักศึกษาว่าเรียน อย่างไรเรียนที่ไหนเรียนกับใคร เป็นการเรียนอยู่ที่บ้าน หลักสูตรนี้ เป็นการ พิสูจน์ว่าหลักสูตรนี้ เรียนอยู่ที่ไหนก็ได้ ทุกสถานที่ ไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดสถานที่ทุกคนเรียนได้ แม้กระทั่ง นักศึกษาบางท่านอาจจะ มีคนในบ้านนั่งเรียนด้วยหรือนักศึกษาบางท่านอาจจะเป็นคนป่วยนอนติดเตียงก็สามารถนั่งเรียนกับเราได้ ได้ทราบว่านักศึกษาได้ เขียนคำบรรยายออกมาจากการ ดูคลิปวิดีโอการนั่งสมาธิการเดินจงกรม ได้เห็นความตั้งใจเรียนของนักศึกษา ก็รู้สึกว่า นักศึกษาทุกท่านได้ปลีกเวลาได้วางแผน ในการเรียนของแต่ละท่าน ทำให้ รู้สึกปิติในบุญในกุศลที่เพื่อนพี่น้องนักศึกษาได้ตั้งใจเรียน ที่ได้ช่วยกัน เปิดหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ในครั้งนี้ ขอให้กิจกรรมสัมพันธ์ครั้งนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีบรรลุตามวัตถุประสงค์ในกิจกรรมสัมพันธ์ครั้งที่หนึ่ง ก็ขอให้เพื่อนพี่น้องสมาธิทุกท่านวิทันตสาสมาธิทุกท่าน ได้มีความสุขความเจริญ จงบังเกิดมี กับทุกท่านทุกคน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับ สาธุ